โอเคครับผมวันนี้เราก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ และวันนี้เราอยู่กับผม SENSEI GAMING กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้สอนวิธีต่างๆในการเล่นเกม Free Fire ไปเนี่ยวันนี้เราก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะมีคนดูอยากให้เราสอนการดันแรงค์ในยุคใหม่นะทุกคนเราก็เลยจะมาทำคลิปกันนะครับผมและก่อนอื่นเนี่ยก็ขอบอกกันก่อนเลยนะทุกคนว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นสมัยก่อนนะครับผมที่เล่นมาตั้งแต่ยุคของแมปทะเลทรายนะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่นานพอสมควรเลยนะทุกคนและเราก็คือเล่น Free Fire มาค่อนข้างจะนานและมีพักหนึ่งเนี่ยที่ผมแบบว่าไม่ได้เล่นนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ของผมมีปัญหานะทุกคนและพอผมกลับมาเล่นอีกทีนึงเนี่ยก็อยากจะแบบให้เกม Free Fire กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าการเล่นเกม Free Fire มันน้อยลงนะครับผมมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ยุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับผมและวันนี้สิ่งที่เราจะมาทำนั่นก็คือสอนวิธีดันแรงค์ในยุคใหม่นะครับผมเพราะผมสังเกตว่าการเล่นแรงค์ในโหมด สี่ วี สี่ หรือว่าจะเป็นแรงค์ใหญ่เนี่ยรู้สึกว่ายุคนี้มันง่ายขึ้นมากเลยนะทุกคนคือผมเพิ่งจะกลับมาเล่นนะทุกคนและเล่นแรงค์ใหญ่ไปนิดเดียวประมาณ สามถึงสี่ ห้า เกมนะทุกคนจากที่ผมอยู่แรงค์บอลเนี่ยน่าจะประมาณ สองสาม เกมแหละทุกคนนะผมก็ขึ้นแรงค์โกสองเลยนะครับผมส่วน สี่ วี สี่ เนี่ยก็อย่างที่เห็นได้เลยนะครับผมว่าในแบบว่าระยะเวลาสั้นไม่กี่วันเนี่ยผมก็ขึ้นจากแรงค์แพทเนี่ยขึ้นมาอยู่ถึงแรงค์ในส่วนของ Heroic สามสิบเอ็ด ดาวนะครับผมและบอกเลยว่ายุคนี้เนี่ยการกันแรงค์ตกเนี่ยมันสูงมากเลยนะครับผมเพราะถ้าเราได้แค่ เอ็ม วี พี เนี่ยเราก็จะดาวไม่ลดนะทุกคนบอกเลยว่ายุคนี้คือการดันแรงค์ สี่ วี สี่ เนี่ยมันง่ายสุดๆไปเลยนะครับผมตอนนี้เราก็เลยจะมาทำการเล่น สี่ วี สี่ สดๆเลยนะครับผม skill เนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรมาเยอะนะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าผมจะทำคลิปแยกนะครับผมว่าปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยเราควรจะใช้ skill ไหนในการเล่นเกมบ้างนะทุกคนและวันนี้เราก็จะสดๆเลยนะครับผมกดแรงค์ สี่ วี สี่ นะครับผมมา จังหวะนี้นะครับผมตัวเกมของเราก็หาห้องอย่างไวและเราก็มาใน สี่ วี สี่ กันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆนะครับและยุคนี้ก็คืออย่างที่เห็นได้เลยว่า ในโหมด สี่ วี สี่ เนี่ย เราสามารถที่จะเล่นเจ้าตัวปืน เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม กันได้แล้วนะทุกคนมันอาจจะมาตั้งแต่นานแล้วแหละทุกคนแต่เราอาจจะเพิ่งมาเห็นก็เป็นไปได้นะครับผมก็มาในโหมด สี่ วี สี่ จะไม่มีการโชว์แรงค์ของแต่ละคนนะทุกคนคือเขาจะโชว์แรงค์โดยรวมว่าทีมแรงแดง วี เอส ทีมแรงแดงนะครับผมการเล่น สี่ วี สี่ เนี่ยที่สำคัญเลยคือเราต้องคอยอยู่กับทีมนะครับเราเห็นว่าใครเจอคนเนี่ยเราต้องคอยช่วยกันนะทุกคนเพราะถ้าเกิดว่าเราโดนลุมสี่เนี่ยมันยากที่เราจะไปสู้เขาได้นะทุกคนจังหวะนี้ทางนั้นมีหนึ่งคนนะครับผมโดนวูคองเล่นไปแล้วก็ ดาวคู่นะครับผมอย่างที่เห็นได้ ผมยิงเขาและเขาก็ยิงผมและดาวคู่นะครับ เพราะว่า Free Fire ในปัจจุบันเนี่ยก็แน่นอนครับผมว่าแก้เรื่อง damage bug แล้วนะทุกคนอย่างที่เห็นได้เลยว่าเรื่องของ damage เนี่ยทางเกม Free Fire ได้ทำการแก้ออกไปนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะไม่มีคำว่า damage bug อีกต่อไปนะครับ มีแต่แบบว่าตายก็คือตายคู่เลยนะครับผมประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นการแก้ที่ค่อนข้างจะยุติธรรมเลยทีเดียวนะครับผมและตอนนี้ก็คือเราจะสู้กันในรอบที่สองนะครับผมเมื่อกี้เราก็เสียไปหนึ่งเกมกันแล้วนะทุกคนและเราก็จะตอนนี้เนี่ยตัวของผมก็คือยังเป็น เอ็ม วี พี อยู่นะทุกคนเราต้องระวังและใจเย็นๆนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้เราเจอศัตรูที่เล่นค่อนข้างจะเป็นในระดับหนึ่งเลยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็จะรีบวิ่งไปแล้วก็ไปสู้นะครับผมมาจังหวะนี้กระโดดออกมานะครับผมแล้วก็หยิบปืนหันมาปุ๊บเราก็มีตัวอยู่ไหมไม่มีนะทุกคนมันขึ้นไปข้างบนกันเรียบร้อยแล้วมันก็จะโผล่มาให้เราแล้วเราก็ยิงมันหัวแตกหนึ่งครับผมจังหวะนี้เราจะต้องรีบพันยาทันทีเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเลือดของเราน้อยทีนี้ผมจังหวะนี้มีคนมาอีกคนนึงนะครับผมอย่างที่เห็นได้มันเปิดลิงนะครับผมเราวิ่งเข้าไปหลบๆซิกแซกเราก็พยายามยิงนะทุกคนจังหวะนี้ขอหลบหลัง ice wall กันก่อนแล้วเหมือนว่าศัตรูมันจะไปชุบกันนะครับผมแบบนี้ไม่ได้สิทุกคนงานเข้าแล้วนะจังหวะนี้ศัตรูเนี่ยทำการชุบกันโดยที่ผมไม่ทันมองเลยนะและทีนี้ทีมของเราก็ค่อยๆตายทีละหนึ่งเรายิง headshot ไปหนึ่งและรายที่สองของเราก็จะตายไหมทุกคนจังหวะนี้กระสุนผมติด reload และผมโดนยิงอย่างเละเลยนะทุกคนแต่ว่าผมให้ down ไปหนึ่งโอเคแล้วก็นี่นะครับผมมีคนเข้ามาจากอีกข้างหนึ่งแล้วเราก็โดนเล่นไปนะทุกคนและยังโดนซ้ำศพด้วยโอเคทุกคนคือผมที่เพิ่งจะกลับมาเล่นเกม Free Fire เนี่ยเรื่องหนึ่งที่ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะทุกคนนั่นก็คือการซ้ำศพเนี่ยแหละไม่เป็นไรจังหวะนี้ก็คือทีมของเราก็โอเคทุกคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจังหวะนี้เอาใหม่นะครับผมชัยชนะยังอยู่กับเราได้นะทุกคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตั้งใจเล่นนะครับผมถึงทีมของผมเนี่ยอาจจะอยู่โลกที่สามแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมีผมที่อยู่ตรงโลกนะทุกคนคือบางทีเนี่ยเราอาจจะแพ้ได้นะครับผมมันเกิดจากการที่เราไม่อยู่พร้อมกับทีมนะทุกคนการเล่นโซโล่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากชีวิตนิดนึงนะทุกคนจังหวะนี้เราอยู่กับเบอร์สองนะครับผมและอีกทางนั้นเนี่ยเบอร์สามกับเบอร์สี่ก็คืออยู่ด้วยกันนะและตรงนี้เหมือนว่ามีตัวด้วยนะทุกคนมีตัวด้วยอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนกันนะทุกคนเดี๋ยวขอดักดูกันก่อนโอเคโอเคจังหวะนี้ก็คืออย่างที่เห็นได้นะครับผมว่าเขาดันขึ้นมาแล้วเราก็ไม่รอช้าเข้าไปต้อนรับแป๊บหนึ่งนะทุกคนจังหวะนี้แบบนี้ไม่ได้ทีเราก็ยิงนะครับผมจังหวะนี้ดาวไปตรงนี้เรียบร้อยและทีนี้เนี่ยก็คือทีมของผมยิงเขาดาวไปนะครับผมแล้วเราก็จะลงมาศัตรูน่าจะอยู่ข้างล่างพันยาอยู่บ้านทุกคนหรือว่าไม่อยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าขอไปดูแถวนั้นกันก่อนนะทุกคนเพราะว่าทีมของเราโดนยิงดาวไปเรียบร้อยนะครับและเราโดนหลังเข้านะทุกคนงั้นเราก็เข้าหลังไอ้นี่ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนและผมพลาดท่านะครับเราก็ โอเคทุกคนผม down นะ แต่ว่าทีมของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมน่าจะชุบผมได้นะ แป๊บหนึ่งดูก่อน หรือว่าเขาจะไปเอา kill ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเขาได้ kill ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนดูกันแป๊บหนึ่งจังหวะนี้ทีมของเราก็กำลังจะมาชุบเรานะครับผมแต่รู้สึกว่ามีตัวนะอ้าวโอเคโอเค ทุกคนคือมันรู้สึกได้ว่ามีตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งคืออยู่ไหนนะแล้วก็เอานี่ไงเขากำลังจะเก็บของเพลินเลยนะทุกคนเราก็ยิงเขาไปนะครับผมและทีนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน เราเก็บเขาไปอย่างเรียบร้อย จังหวะนี้นะครับผมสกอร์ของเกมเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งสอง นะครับ คือเราพลิกมาจาก สองศูนย์ เนี่ยกลายเป็น หนึ่งสอง กันแล้วนะครับผมดีล่ะทุกคนเราก็ต้องค่อยๆพลิกนะทุกคนแพ้ชนะไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ผมอยากจะให้เกม Free Fire เนี่ยกลับมาน่าเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือแบบว่าไม่ได้มีการซ้ำศพอะไรกันนะทุกคนคือมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะผมไม่อยากจะให้ตัวเกมเนี่ยแบบเสียหายนะครับโดยที่มีพวกผู้เล่นที่จะทำการซ้ำศพคนอื่นให้คนอื่นรู้สึกแบบท้อแท้กับเกมแล้วไม่อยากเล่นอะไรประมาณเนี้ยผมไม่อยากจะให้มีนะทุกคนผมอยากจะสร้างยุคสมัยใหม่ของเกม Free Fire นะครับผมวันนี้อาจจะเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆนะทุกคนแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนทำให้มันเป็นจริงได้นะทุกคนถ้าเกิดว่าเราช่วยกันกดปุ่มติดตามผมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่ารอช้าครับผมรีบกดติดตามเลยสิครับมาจังหวะนี้เราจะดูกันว่าศัตรูของเราอยู่ทางไหนบ้างนะทุกคนข้างหน้าเราก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งนะทุกคนเห็นไหมทุกคนตรงนั้นอ่ะเราก็ดูซิว่าจะเอามันยังไงดีทุกคนจังหวะนี้ผมจะดันไปตรงๆไม่ได้แล้วยังต้องดูโอ้โอ้แป๊บนึงนะโอเคผมโดนเข้าเต็มๆแล้วทุกคนจังหวะนี้แล้วหลังก็มีเหรออะคือเราก็ ทุกทิศเลยทุกคนผมพลาดท่าไปอีกแล้วนะทุกคนและจังหวะนี้ก็คืออย่างที่เห็นได้ว่าสกอร์เนี่ยเราโดนนำขาดแล้วและทีมของเรากำลังจะเล่น sniper cover จากข้างบนนะทุกคน แบบนี้โอกาสรอดนี่มันอาจจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ทีมของเราก็ใจสู้นะครับผมเก็บไปหนึ่งแล้วก็ยังไงต่อทุกคนจังหวะนี้เก็บไปหนึ่งเรียบร้อยและกำลังจะวิ่งมาจังหวะนี้ก็คือหยิบปืน Mark เจ็ดนะครับผมยิงไป down อีกหนึ่งนะทุกคนแล้วก็โอ้โหทุกคนโดนเข้าสองตัวเมื่อกี้ผมว่าถ้าเกิดว่าไม่โดนเข้าลุมแบบนี้เนี่ยเขาน่าจะรอดนะทุกคนเพราะว่า step ของเขาก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะทุกคน ทีนี้ก็คือเราใกล้จะแพ้แล้วนะครับผมผมจะดูว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับผมถ้าเกิดว่าจังหวะนี้คนดูกดปุ่มติดตามไปเนี่ยและกดปุ่มไลค์ไปเนี่ยเราอาจจะมีหวังแบบว่ามีพลังเพิ่มขึ้นมานะครับผมดูกันว่าจะเป็นยังไงและตอนนี้ซองของผมก็คืออยู่ที่เลเวลหนึ่งนะทุกคนส่วนศัตรูเนี่ยคือค่อนข้างจะนำมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดโหมดจริงจัง Gaming แป๊บนะทุกคนจาก SENSEI GAMING เราจะกลายเป็นจริงจัง Gaming กันแล้วจังหวะนี้ก็ยังไงทุกคนอืม โอเค ทุกคนจังหวะนี้ก็คือ เราขออยู่แบบ ใจเย็นๆนะครับผมเราก็จะทำการเพ่งจิตลมปราณข้างหน้าโอเค ทุกคนเบอร์สี่ของเราโดนลูดหัวตายไปเรียบร้อยนะทุกคนจังหวะนี้ทางนั้นมีตัวนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวไม่รู้ว่าเขาเห็นผมไหมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปยิงเขาให้เรียบร้อยนะครับ พอยิงไอ้นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไม่รอช้าและรีบซ้ำเลยนะครับผมพอซ้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมอ้าวหันมาดูอีกทีคือทีมของผม ตุยไปหมดแล้วเหรอทุกคน ผมไม่อยากจะให้เกมของเราจบโดยที่เราเป็นฝ่ายแพ้เลยนะทุกคน จังหวะนี้คือยังไงเอ่ยเอ้ยเอ้ยทุกคนเหมือนว่ามันมีปืนที่ค่อนข้างจะแรงบ้านั่นน่ะโอเค จังหวะนี้ผมจะทำการปาระเบิดไปดูซิว่าเขาเออไม่ได้ทุกคนไม่ได้ระเบิดไม่ไหวนะทุกคนเพราะว่าเขาน่าจะหลบไปแล้วว่ะทุกคน และทีนี้ก็คือความเงียบของผมมันอาจจะเป็นตัวบอกนะทุกคนว่าผมกำลังจะตึงเครียดกับตัวเกมเนี่ยแหละทุกคนเราโดนเอ้ยเอ้ยทุกคนทางนั้นนะผมเห็นแล้วโอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวกำลังจะมาทางนี้ด้วยแล้วก็หนึ่งตัวกำลังจะมาทางนี้โอเคไอ้นี่เจ็บเจ็บหนักแล้วว่ะทุกคนแต่ว่าเอาเหอะไอ้นี่คือวิ่งมาหาผมแล้วผมก็ตายนะครับผมโอเคเลยทุกคนก็ ประมาณนี้นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งความพ่ายแพ้ของเรานะครับผมเราก็จากที่เราจะมาสอนกันเนี่ยดันเป็นว่าเราเจอทีมที่ผมจะไม่ว่าอะไรทีมก็แล้วกันเนาะทุกคนเอาเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วแพ้เนี่ยโดยที่เราเป็น เอ็ม วี พี เนี่ย เราจะไม่เสียแต้มนะครับผมอย่างที่เห็นได้ว่าป้องกันดาวนะทุกคนและเราก็ไม่ได้มีแผนจะแบบว่าทำคลิปโดยที่เราเนี่ยจะ แพ้แล้วเราก็จะไม่ลงส่วนแพ้นะครับผมก็คือแพ้ส่วนแพ้ชนะส่วนชนะนะทุกคนตามที่ผมจะทำคลิปก็คือจริงๆผมสามารถที่จะลงใหม่ได้โดยที่ผมเล่นแล้วชนะนะทุกคนแต่ไม่เอาดีกว่าเอาให้มันอยู่กับความเป็นจริงนะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมและใครที่อยากจะมาเล่นกับผมเนี่ยที่เพิ่งจะกลับมาเล่นเกม Free Fire เราก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับผมเราก็จบกันไปแล้วนะทุกคนกับคลิปนี้ SENSEI GAMING ครับผม